ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ แล้วก็แอดมินของเรานะคะ วันนี้นะคะ เราจะกำลังจะไปซื้อของกันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเนาะ นี่เรามาถึงที่คืนขวดแล้วนะคะ ตรงนี้เลย แล้วเราก็จะคืนขวดกัน <laughs> นี่เด็กๆก็มานะ มาทั้งบ้านเลยจ้า เทโอด้วย เทโอ คืนขวดสองถุงเราได้เงินทั้งหมดสิบยูโรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของกัน ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในเคาน์ปลันนะคะ เราก็กำลังเดินซื้อของกัน ที่นี่เราจะสามารถคิดเงินเองได้นะคะ ด้วยเครื่องอะไรนะ เครื่องเนี้ย มันหยิบขึ้นมาดูหน่อย เครื่องนี้นะคะ อาศัยความซื่อสัตย์นะคะ ถ้าเกิดว่าโดนตรวจขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่าไม่มี ไม่มีรายการในเครื่องก็จะโดนปรับนะคะ
หนักเลยล่ะ
เออ เมืองแห่งเบเกอรี่นะคะ ขนมเค้กเยอะแยะไปหมดเลย ซื้อนมนะคะ วันนี้คนเยอะมากเลยเนาะ เพราะว่าน่าจะเป็นวันหยุดด้วยแหละ พรุ่งนี้วันหยุดคนก็เลยเยอะ นี่คือ เมืองแห่งไวน์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในมุมที่แบบว่าว้าวมาก แอลกอฮอล์เต็มไปหมดเลย ระรานตามากจ้า